สวัสดีสบายดีเพื่อนๆ เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะมื้อนี้บ่าวบ้านนาสิพามาเก็บผักเอาตัวรอด ในช่วงโควิดหลังจากที่ว่าแต่เฮาก็สิไปทางใดก็บ่ค่อยได้เนาะบ่าวบ้านนาก็สิพามาเก็บผักกินเขาเรียกผักพงพางบ่ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆที่ว่าบ่าวบ้านนาก็บ่แน่ใจแต่แรกบ่าวบ้านนาก็บ่เคยกินเนาะมี เพื่อนๆพี่ๆเพิ่นพากินเนาะเพื่อนๆนี่เพิ่น สำหรับน้องๆพี่ๆแรงงานทุกคนเนาะช่วงนี้คือว่ากักตัวในบ้านอาจสิเคยเห็นเนาะในซอยแต่ก็บ่เคยบ่ฮู้ว่ามันกินได้หรือบ่แต่คลิปนี้บ่าวบ้านนาสิพามาถ่ายเบิ่งว่ากินได้บ่เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาสิถ่ายเบิ่งเป็นภาพบรรยากาศยาวเนาะเดี๋ยวกลับมุมกล้องให้เบิ่ง เดี๋ยวสิ พามาดู มุมนี้เนาะเพื่อนๆนี่ เพราะว่ามันกินได้เนาะกินได้ว่าเอายอดอ่อนมัน มันเป็นสมุนไพรแต่บ่าวบ้านนาก็ลืมชื่อไปแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวสิเก็บเบิ่งแบบช้าๆให้เบิ่งเนาะ นี่เนาะเพื่อนๆยอดมันที่ว่าบ่าวบ้านนาเก็บมาเฮาก็ไปลวกกินกับ กับป่นกับแจ่วได้เนาะ มันก็สิแซ่บมันก็ออกหวานๆเนาะเพื่อนๆเนาะ มันก็คล้ายๆกับผักตำลึงไปแหล้วเนาะเพราะว่าเวลาเฮากิน เพื่อนก็เห็นบ่เนาะเดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิหาลูก เอาลูกสุกมันเนาะเพื่อนๆอันคือว่าเก็บในที่ต่ำ นี่เนาะเพื่อนๆเครือเขาเพื่อนนึกออกบ่ผม เดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิดึงมาให้เบิ่งเนาะ นี่เนาะมันลูกมันก็สิเป็นประมาณนี้เนาะเพื่อนๆมันออกสีส้ม คล้ายๆบางคนเขาก็เอิ้นว่าเงาะป่าเนาะเพื่อนๆเงาะป่า เดี๋ยวบ่าวบ้านนามาเบิ่งเนาะ นี่ หลายๆ หลายๆซอยมันก็น่าสิมีเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะที่ที่เขาเจ้าถมที่มันก็สิขึ้นมาเรื่อยๆ บ่าวบ้านนาก็สิบีบให้เบิ่ง แต่ตอนนี้ก็คือว่าเราก็สิเลือกเอายอดอ่อนมัน นี่เนาะเพื่อนๆหลังจากนี้บ่าวบ้านนาก็เอามาแล้วเนาะนี่เนาะ ว่าหลายๆคนก็สิเคยเห็นเพราะว่าในซอยเนาะในซอยมันก็มี บ่าวบ้านนาก็เด็ดเอายอดอ่อนมัน หรือว่านี่ ข้างโรงงานบางคนที่มีบึงมีหนองเนาะเราก็สามารถโยนลงไปได้ว่า หอยเชอรี่มันก็สิกินเนาะหอยเชอรี่มันกิน เราก็บ่จำเป็นต้องไปหาหอยไกลเนาะ จับจับโยนลงไปในบ่อเนาะพอโยนไปในบ่อหอยเชอรี่มันก็สิมากิน หอยเชอรี่มากินเองมัน นี่เนาะเพื่อนๆเนาะ มันก็หลายหลาย อาจว่ามีทุกซอยเนาะสำหรับเพื่อนๆแรงงานเฮาที่ว่าช่วงนี้กักตัวไปทางใดก็บ่ค่อยได้เนาะไปทางใดก็บ่ค่อยได้ เฮาก็ไปหาเก็บมากินได้เลย โอเคเดี๋ยวบอกไปนาทิมก่อน นี่เนาะเพื่อนๆบรรยากาศโรงงานที่ว่าบ่าวบ้านนาอยู่มันก็สิเป็นป่าเป็นเป็นป่าเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ปรับที่ไว้แล้วเป็นหญ้าจะขึ้นใหม่ก็คือว่าเราสามารถเก็บกินได้เลยได้สบายเลยเนาะ สวัสดีสบายดีเพื่อนๆ เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะนี่ก็เป็นที่ทำงานของบ่าวบ้านนาออนทัวร์เนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิเอาภาพมุมสูงจากภาพดาวเทียมให้เบิ่งเนาะเพราะว่าที่บ่าวบ่าวบ้านนาทำงานเพราะว่ามันเป็นนอกเมืองเนาะก็เลยว่าหาอยู่หากินได้ง่ายเนาะ อยู่ถนนเลขที่ สามสี่ศูนย์เนาะถนนบางบัวทอง สุพรรณบุรีเนาะทางออก ที่บ่าวบ้านนาอยู่เนี่ย สามสี่ศูนย์เป็นแยกนพวงศ์เนาะเพื่อนๆเนาะจุดนี้ก็เป็นจุดแยกนพวงศ์ที่บ่าวบ้านนาอยู่ก็ มันก็เป็นคล้ายๆนิคมอุตสาหกรรมเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะมันก็สิเป็นแบบที่แบบ มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะเพื่อนๆนี่เป็นพื้นที่สีเขียวก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาบ่าวบ้านนาก็สิบ่ค่อยซูมให้เห็นป้ายบริษัทเขาปานใดเนาะเพื่อนๆเนาะเพื่อบ่เห็นบริษัทคนอื่น ก็คือว่าช่วงนี้ช่วงโควิดมันระบาดก็ถือว่าเป็นก็โชคดีเนาะที่ว่าเราอยู่นอกเมืองก็หาอยู่หากินหาเก็บผักเก็บหยังได้เป็นภาพมุมสูงที่ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นดอกดอกสโนเนาะแต่ว่าคลิปก่อนที่บ่าวบ้านนาไป ไปทำเนาะก็คลิปนี้ก็เลยจะมาเก็บผักอันนี้ให้อีกทีหนึ่งเนาะคลิปก่อนที่บ่าวบ้านนาถ่ายแล้วดอกสโนเขาก็ไปลวก ไปเจียวกินกับไข่ก็ได้เนาะเพื่อนๆเนาะเขาไปใส่กับไข่เจียว แล้วก็ลวกกินกับน้ำจิ้มน้ำพริก กินคล้ายๆกันเหมือนกันเลยเนาะเพื่อนๆเนาะดอกสโนนี่ที่บ่าวบ้านนาเคยไปเก็บแต่ก่อน สวยๆ สวัสดีสบายดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเนาะหลังจากนี้บ่าวบ้านนาก็ไปเก็บผักมาแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ก็คือว่าเป็นผักที่บ่าวบ้านนามาเก็บมาก็ได้ประมาณถุงหนึ่งเดี๋ยวก็สิไปลวกให้เบิ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวก็สิไปลวกให้เบิ่งเพราะว่า ลวกให้พร้อมแล้วก็ซิมให้เบิ่งพร้อมเลยเนาะ เพราะหลายคนสิเคยเห็นว่าเอ้ยบ่าวบ้านนาเอามาเฮ็ดกินแท้หรือบ่จริงหรือบ่เนาะ เนี่ยเพราะว่ามื้อนี้ก็ไปซื้อปลาทูมาแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะก็เลยบ่าวบ้านนาไปซื้อปลาทูมา ก็มาจิ้มได้หนึ่งกำพอดี เพื่อนๆตอนนี้ที่ว่ายังเห็นแล้วแต่ก็บ่เคยกินแต่เห็นคลิปบ่าวบ้านนาแล้วก็คือว่าไปเก็บกินได้เลยเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่เห็นแล้วก็คือว่าเราก็ไปเก็บกินได้เลยเพราะว่า กินได้ ดูตามคลิปบ่าวบ้านนาแล้วไปเก็บได้เลยเนาะเพื่อนๆข้างๆบ้านข้างโรงงานแต่ละที่มีเนาะพอพอเพิ่นถมที่มันก็สิมีขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้บ่าวบ้านนาก็ถ่ายอยู่ ข้างๆหลังโรงงานเนาะก็เลยไปเก็บผักมากินโอเคบ่เอาหลายใจห่างเดี๋ยวไปทำสู่กินเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวไปไปเลย นี่เนาะเพื่อนๆปลาทูบ่าวบ้านนาก็ซื้อมาเรียบร้อยเนาะมื้อนี้ก็สิทำเป็นป่นปลาทูเนาะแจ่วปลาทูมื้อนี้ก็เลยไปเก็บผักมาใส่ป่นปลาทูเนาะโอเคเดี๋ยวมาลวกผักก่อน ล้างผักก่อนแป๊บนึง นี่เนาะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนผักที่บ่าวบ้านนาเก็บมาก็คือว่า ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะก็คือว่าสิมาลวกใส่ตอนนี้ก็ ติด กระทะมันเดือด แต่สิมาลวกจิ้มกินกับน้ำพริกปลาทูมื้อนี้ ขนาดเก็บมาเนี่ยยังบ่ฮู้จักชื่อไปเลยลืมละ หลายคนก็เรียกเป็นงอปลาเนาะ โอเคเนาะตอนนี้ก็น้ำมันก็เดือดได้ทีแล้วเดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิเอาผักลงไป ลวก เอาลงมาทีเดียวเลย โอเค โอเคเนาะเพื่อนๆหลังจากนี้บ่าวบ้านนาก็ลวกไปสักพักแล้วเนาะเดี๋ยวสิเปิดเบิ่งเนาะ เปิดแบบนี้ ว้าวสีสัน สวยน่าทานน่ากินเนาะ ก็ลวกประมาณนี้ก็พอแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ อืม สุดยอด เฮ้ยเดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิมเห็นนี่ไหมเห็นนี่ไหม
อ่าผักเขียวผักเขียวผักเขียว
ผักเขียวโผงผาง หวาน หวานไหมเพื่อนหวานคล้ายๆผักตำลึงเนาะ พี่เพชรพี่เพชรผักยังอันนี้เริ่มซื้อแล้วเนี่ย
ผักหลอก
ผักหลอกเหมือนถ่ายคลิปไปจากต้นจังบ่จักผัก <laughs> ผักหลอกผักหลอกเนาะ
ใส่เกลือพร้อมต้มเลยว่ะ
ต้มแล้ว
แซ่บตายเลย ผักหลอก
ผักหลอกเนาะ เห็นไหม ผักหลอกเนาะเพื่อนๆเนาะผักหลอกไปเก็บมาจน <laughs> ลืมซื้อเพิ่น อืมอร่อยอร่อย โอเค ยังกินแห้งแสบแห้งมันรับรองบ่ตายสุดยอด แต่เนาะเพื่อนๆถ้าได้มาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางบ่าวบ้านนาออนทัวร์เนาะ เก็บผักข้างทางมากินช่วงกักตัวโควิด อ่ะเคยกินไหม <laughs> อืม อ่าแสบเนาะ ไหนพี่แย้มยังงงเลยว่าผักอะไร
แล้วไปจริงๆค่ะรู้แล้วไปตำลึง
ไม่ใช่ตำลึงคุณแยม
เอ้า
ทีแรกผมก็นึกว่าตำลึง
ผักอะไรจ๊ะ
<laughs> ผักหลอก
พี่พีบอกเขาเรียกผักหลอกผมก็